นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ระเบียบและวินัยของสังคม ถูกอบรมบ่มเพาะจนเหมาะสม จากครอบครัวสู่รั้วของสังคม คืออุดมศีลธรรมนำชาติไทย เพราะวินัยคือหลักนำปฏิบัติ ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีหนา มีศีลธรรมนำใจคู่ปัญญา มีศรัทธาสุจริตไทยร่มเย็น โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ต้องมีกฎระเบียบเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน เพราะกฎระเบียบไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติและไม่ได้มีในทุกเผ่าพันธุ์ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ซึ่งกฎระเบียบที่เรากล่าวถึงนั้นก็คือวินัย เพราะวินัยคือระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อห้าม และข้อปฏิบัติ ของคนทุกคนที่พึงมี พึงปฏิบัติเพื่อความสงบเรียบร้อย เพราะหากสังคมใดขาดความมีระเบียบวินัย สังคมนั้นย่อมไม่เจริญ ดังนั้นการที่สังคมจะมีระเบียบวินัยได้ ต้องเริ่มต้นจากคนในสังคมก่อน คนที่ได้ชื่อว่าเพียบพร้อมและสมบูรณ์ จะต้องมีวินัยทั้งทางโลกและทางธรรม วินัยทางโลก คือระเบียบแบบแผน กฎกติกาที่ใช้ควบคุมคนในสังคม วินัยทางธรรม คือศีลเป็นกฎควบคุมพฤติกรรมให้ทำดี ละเว้นจากการทำชั่ว เมื่อคนในสังคมมีระเบียบวินัยแล้ว ประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองมีความผาสุก การจะสร้างคนดีมีระเบียบวินัยต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัว ต้องปลูกฝังคนในครอบครัวให้เป็นคนมีระเบียบวินัย เพราะคนที่มีระเบียบวินัยคือคนดีมีคุณธรรม ดังนั้นหัวใจหลักของการพัฒนาประเทศชาติคือ พัฒนาคนให้มีระเบียบวินัยก่อน เมื่อคนมีระเบียบวินัยแล้วประเทศชาติก็จะสงบสุข วิธีสร้างระเบียบวินัยนั้นไม่ยากและสามารถทำได้หลายวิธี คือ หนึ่ง ปลูกฝังความมีระเบียบวินัยตั้งแต่ยังเด็ก สอง สอนหลักคุณธรรม จริยธรรม และ สาม ต้องมีความสามัคคีปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มีในพระไตรปิฎก เล่มยี่สิบห้าที่ว่า สัมมัคคานัง ตโปสุโข ความเพียรของหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงกันทำให้เกิดสุข เพราะฉะนั้นหากเราต้องการให้ประเทศชาติของเราสงบสุข เราต้องเริ่มสร้างระเบียบวินัยจากตัวเราก่อน จากจุดเล็กๆจนกลายเป็นจุดใหญ่ สังคมใหญ่ที่เข้มแข็ง เปรียบได้กับต้นไม้ที่ค่อยๆเจริญเติบโตจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สง่างาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า วินัยที่ศึกษาปฏิบัติดีแล้วเป็นมงคลแล้ว คือความเจริญอันสูงสุด หากแม้นผู้ใดปฏิบัติได้ผู้นั้นย่อมเจริญ สังคมก็จะเข้มแข็งประเทศชาติก็จะสงบสุข ดังมงคลที่เก้ามีวินัยจากมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ได้กล่าวไว้ว่า ดาบคม ไม่มีฝัก ย่อมเกิดโทษแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของฉันใด ความรู้ ความสามารถ ถ้าไม่มีวินัยกำกับแล้ว ก็จะเป็นโทษแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของฉันนั้น ดังนั้นเรามาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวินัยให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราก่อน เพราะวินัยเป็นเครื่องมืออันนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต สังคมจะดีถ้าคนมีวินัย ประเทศชาติจะสงบสุขได้ถ้าคนไทยมีความสามัคคี สร้างวินัยตั้งแต่เยาว์วัย เพื่ออนาคตที่สดใสกันเถิดหนา ค่อยๆสร้างจากตัวเราจนนำพาประเทศชาติพัฒนาด้วยมือเรา